สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครโดฟามิงโก้ครับผม เพิ่งได้มาไม่นานนี้นะครับ ครับเราไปลองเลยครับผม ผมอัพเป็นขั้นฮาคิแล้วนะครับ ใช้ 15 ขั้นครับผม ลองเลยครับผม
จบการรีวิวตัวละครเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ inbox Facebook หรือไม่ก็สอบถามในกลุ่มเกมได้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยครับ ขอบคุณครับ